ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า สารีชชสูตร สูตรที่ว่าเรื่อง ทำให้เกิดความแกล้วกล้า ธรรมะ ทำให้เกิดความแกล้วกล้า ธรรมะที่จะเกิด ให้ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเกิดความแกล้วกล้านั้นได้อย่างไร ก็มาฟังเนื้อหาสาระในพระสูตรที่มีว่าพระผู้มีพระภาค ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ธรรมะเป็นเครื่อง แกล้วกล้า สำหรับภิกษุผู้เป็นเสขาห้าประการ คือ 1. เป็นผู้มีศรัทธา 2. เป็นผู้มีศีล 3. เป็นพหูสูต 4. เป็นผู้ที่ปรารภความเพียร 5. เป็นผู้มีปัญญา ข้อความเหล่านี้ก็มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ข้อที่ 101 หน้าที่ 175 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับรู้รับฟังว่า ธรรมที่จะให้เกิดความแกล้วกล้า ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เมื่อ เรามีธรรมเหล่านี้แล้วเนี่ย ก็จะมีความแกล้วกล้ามีความกล้าหาญ ในประการแรกก็คือศรัทธาศรัทธาต้องมาก่อน ศรัทธาที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมศรัทธาที่จะ รักษาศีลศรัทธาที่จะเจริญจิตภาวนา เริ่มต้นด้วยศรัทธา เมื่อศรัทธาแล้วก็จะต้องมีศีล ศีลจะต้องครบศีลจะต้องบริบูรณ์ ในการ ประพฤติดีปฏิบัติชอบ พหูสูตรก็คือเป็นผู้ที่ได้ยินได้ฟังมาก ได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้มาก นอกจากนั้นก็มีความเพียร ปรารภความเพียร ทำความเพียร ในการเจริญจิตภาวนา ปัญญา ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา แยกตัวเองยกตัวเองให้ออกจาก เป็นผู้ที่ หมดกิเลสได้นั่นเอง เจริญพร